ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง ห่วงน้ำที่เต็มด้วยน้ำย่อมไหลไปสู่สมุทรสาครให้เต็มฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จแก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วฉันนั้น อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ ขอสิ่งที่ท่านมุ่งมาปรารถนาตั้งไว้ จงสำเร็จโดยพลันทันที สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา ขอความดำริทั้งหลายจงผ่านพ้นท่านไป สัพพีติโยวิวัชชันตุ ขอ ความเสนียดจัญไรทั้งหลายจงผ่านพ้นท่านไปสัพพะโรโควินัสสตุขอโรคทั้งปวงของท่านจงพินาศหายไป มาเตภวัตวันตรายโย ขออันตรายอย่าได้มีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะขอท่านจงมีความสุขมีอายุยืนนานอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง พรทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้และเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นเณรภวะตุสัพพมังคลัง ขอมงคลทั้งปวงจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านในกาลทุกเมื่อเทอญ